ผมสวัสดีครับ ผมกับตักแปรนะครับ ผมวันนี้เรามาดูนะครับว่าผู้พันนายพัน
อ้าวสวัสดีครับผม
ขับรถไปไหนมาครับขับรถนายพลไปไหนมาครับ
โอ้พอดีอันทางคุณลุงนะครับ
ครับ
เพิ่นได้รับ
ได้รับอะไร
มอบอันการแจ้งมาจากทางน้องน้ำมนต์
โอ้
ว่าให้ทางคุณพ่อนี่ไปรับเอาเป็นกระทะ
โอ้กระทะเอามายัง
ที่น้องน้ำมนต์เพิ่นเอาไปใช้งานอ่ะนะ
โอ้
ได้ป่านนี้ก็เลยทางคุณลุงเพิ่นติดภารกิจอยู่ก็เลยมอบหมายให้ไทบ้านนอกไปเอา พอไปเอามาเรียบร้อยแล้วกัน กระทะเอาลงไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้
เอา
แต่เมื่อกี้ทางนี้พี่น้อง FC เพิ่นเอารถมาจอดตรงนี้อยู่นะ
โอ้
ก็เลยจอดไว้รถไว้ตรงพุ่นพอพี่น้อง FC เพิ่นกลับแล้วก็เลยเอารถเลื่อนเข้ามาจอดตรงนี้
โอ้ โอ
นี่อย่างนอนนี่โอ้อันนี้สงสัยตอนเข้าไปนั่นเนาะ
้ ถูกขยะเหรอครับผม
แม่นครับผม
อืม
ก็เลย
เออ
เสร็จภารกิจแล้วคือไปเอากระทะจากโรงเรียนมาเก็บเนื่องจากว่าเวลาเดินทางจะได้สะดวกนะน้องเพิ่นเสร็จภารกิจแล้ว
อ่า อ่า แมนบอบ้านเจ้าลักรถเพิ่นไปบ่ไปหาขี่เล่นทางไหนมา
ผมไม่กล้าครับผม
<laughs>
ก็ได้รับมอบหมายครับ
แน่ใจนะ
ครับได้รับมอบหมายครับได้รับมอบหมายเป็นที่เรียบร้อยผมถึงไปครับ
เออ <laughs> นะ แน่ใจนะ
รถของคุณลุงที่นำไปแล้วก็จะใช้ในกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ทุกอย่างครับ
อ๋อ กับสังคมมันบ่
ครับผมก็
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆนะครับผมบอกกล้าครับ
ครับ บ่กล้านะ
ครับ
อย่าหาทำนะ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับไปก่อนเด้อ
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> เจ้าจะไปไหนไปไหนมาแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วหรอบ่
ยัง
เฮ็ดงานแล้วหรอบ่
ยังครับ
ไปทำแม่เฮ็ดงาน
ครับผมเดี๋ยวมอบหมายให้เพื่อนทำโอ้ยมันอย่างเนาะ
เสื้อเจ้าเมื่อนั้นละ
โอ้โหมาแต่ใส่น้องหอย
นั่นเด้สปีดวินเด้
บอกโอ้ของไฟเนาะ
โอ้
เอาไว้ในสก่อนกับของไฟเนาะนี่ลืมเสื้อของเราที่ละ
<laughs>
ขอบคุณอะไรนะครับผม
เออไปไปไปเร็วๆยัง
คุณรับเขากับอันนั้นแล้วตัวเนี้ย
ไหน
ลืมล็อกรถเขาเลย
<laughs> เออ
คาเล็บใช่ไหม
กระแลบกระแลบทีเดียวแหละ
เอาเชิญครับเชิญครับ
เอาเปิดเร็วๆเปิดประตูเออ
ครับด้วยความยินดีครับผม
<laughs> ครับผมนี่นะครับเป็นความน่ารักของนายพันนะครับเร็วๆเปิดไปลักรถเดี๋ยวคอยจะไปบอกเพื่อนด้วยจะลักรถเพื่อนมาบ่
ครับ
คอยจะไปถามเพื่อนคอยจะไปถามเพื่อนเอ้าผู้ใดก็นางหลายแท้ครับ
นะ
ลุงเพิ่นลักรถเจ้าไปบ่ผมเห็นขับรถอยู่ข้างนอกกันเฮ็ดหยังกับรถเจ้า
โอ้
แม่นบ่บ่แล้วลักรถแล้วเจ้าบ่
อันมาแล้วมันไม่เสียงดังเนาะ
ผมบ่ได้รับครับ
<laughs> เมื่อกี้ เห็นนะขับรถมันเล่นอยู่ข้างนอกอ่ะนะ
เพิ่นมอบหมายผมไปเอากระทะไฟฟ้า
แน่ใจ
เอาไอ้หลี
<laughs>
โอ้ยว่าก็ได้ครับ
ฮะ
มาแล้วเจ้า
เดี๋ยวตัวผมไว้นี่
พ่อเจ้า
เจ้าเอารถเพิ่นไปข่อยเห็นอยู่ข้างนอกครับรถเล่นร่นๆอยู่บ่นี่แหม่ลุง
โอ้
ขึ้นเบิ่งเด้อ
เห็นอยู่เมื่อกี้รับเอก
เออ
อยู่รับเอกจากลุงมุ่นสายเฮงอยู่เมื่อกี้นี่
เออ
อ๋อครับผมขอบคุณหลายๆคือได้รับมอบหมายจากทางคุณลุงว่าให้ไปรับกระทะนะครับ
โอ้แม่นบ่มันจะขับรถเล่นกระทะกับบ่เห็น
ครับผมกระทะผมไปหลังบ้านพี่น้องครับพาพี่อายาชิตไปเบิ่งกระทะก่อนครับเพื่อเป็นการยืนยัน กระทะที่เพิ่นเอาไปใช้งานอยู่โรงเรียนนะครับ
แน่ใจนะ
ไม่มีอะไรครับก็ทางพี่ชิตเพิ่นหยอกล้อไทยบ้านนอกครับผมก็ขอขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้นะครับ
แน่ใจนะ ครับผมอย่าลืมนะครับผมไทยบ้านนอกเด้อ
ครับ
จะลงคลิปไปนี่ก็ถามเจ้านะ
ยัง
ยัง
ไทยบ้านนอก
จะลงคลิปไปจะถ่ายจะคลิปแล้วมื้อนี่
ได้แล้วไหม
ได้แล้ว
ไปแล้วเน็ตเอาเน็ตไปด้วยอะมันก็ไลฟ์ไม่ได้
ฮะ
ไม่สดลุงเล่าเนี่ยคืนแล้วไม่นั่นน่ะ
มามามาใส่ล่ะ
ครับครับครับ
เครื่องนี่บ่
นี่ของผม
ใส่ล่ะ
มาแล้วมาแล้ว
โน่นโน่นโน่น
มาแล้ว
โอ้
มาแล้ว
มาแล้วพอตัวเองมาก็มาเน็ตก็มาด้วย
ใส่ของเจ้าอ่ะ
นี่เครื่องหนึง
นะครับ
นี่ของพันอันนี้เครื่องหนึงอันนั้นสองเครื่อง
โอ้ปลาสามเครื่อง <laughs> เจ้าไล่ผู้ใดแน่ก็ถามเจ้าแน่ว่าน่ะเจ้าไล่ผู้ใดแน่
อ๋อเลยผมได้
ไลฟ์ช่องเดียว
ช่องเดียวเลยไทยบ้านนอกเด้อนะ อันนี้ขากล้องข่อยได้นี่นะนั่น โอ้ยลักรถไปแล้วพ่อลักขากล้องข่อยอีก
ก็สาขากล้องของพี่อาชีพนี่เป็นขากล้องที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ
ครับ
ผมเห็นตั้งอยู่ผมก็เลย
เอามาใส่
นึกว่าของสาธารณะ
โอ้ย เอารถลุงไปขี่เล่นยังมาพ่อมาลักขากล้องก่อนมาไล่สดอีก
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆครับ อ่ะนั่งนั่งครับนั่งครับหัวหน้าโอ้
คนยังเยอะอยู่
เออเป็นยังไงเอาสัมผัสนะสัมผัสนะรู้สึกเป็นยังไงครับ รู้สึกเป็นยังไง
ว่า
เนี่ยเห็นหมู่ไอ้พวกพี่น้องยูทูบเบอร์เขามารวมสามัคคีกันเฮ็ดต้นผ้าป่าเอ้ยต้นกฐินเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
โอ้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมเพราะว่าบุญกุศลนะฮะก็พากันเฮ็ดกันสร้างเนาะ
เออ
นะครับ ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั่นก็ได้บุญนะ
ครับ
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะครับ
เออ
มีเงินเฟื่องตำลึงทองก็เอามาตุ้มมาโฮมกัน
เออ วางสั่นบ่
สำคัญที่สุดนะครับ อันนี้เฮาก็ทำต้นกฐิน
เออ
ที่เป็นต้นกฐินที่สามารถที่จะนำ
กฐินสามัคคีบ่กฐินสามัคคีบ่นี่
ก็มีกฐินสามัคคี
อันนี้เรียกว่าสามัคคีบ่บ่นี่
ถ้ายกมาแล้วได้บาท
อันนี้เรียกว่าสามัคคีบ่เอา
สามัคคีครับ
สามัคคีเนาะ โอ้
เพราะว่าเป็นกฐินสามัคคีจากพี่จากน้องเรานะครับ
เออพี่น้อง YouTube เฮานะหลายๆคนนี่เนาะ
มีความคิดมาซ่อยเหลือกันมา
บุญกฐินขึ้นเกิดขึ้นครั้งนี้ย้อนผู้ใดเอา
อ๋อครับผม
มากระทายกแล้วสองอย่างครับ
จับไปเลย
ฮะบุญกฐินเกิดขึ้นย้อนผู้ใดเอา
ผมที่ตอบผู้ใดก็นอกอะ
เอา
ก็ครับผมก็ด้วยความที่ทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนน้องลุงพลป้าแตนเพื่อนมี
เกิดขึ้นได้เพราะอะไร
เอาก็ค่อยเว่าซะก่อนนี้
เจ้าจะอารัมมาบทไหนคอยถามอ่ะตอบถามปุ๊บตอบปั๊บตัว เออ
ครบ8 นาทีหรือยังครับ
ถ้าได้ครบ เอาตอบมาตอบมาตอบตอบเอาหยอกหยอกหยอกอ่ะ
โปรดอยู่ในความสงบนะครับ
ครับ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 สิฟังครับสิฟัง
ก็ สืบเนื่องจากทางคุณลุงคุณป้าเพิ่นเนาะลุงพลป้าแตนเพิ่นมีนะครับกิจที่เป็นกุศลนะครับ
ครับ
ได้ตั้งกองกฐินขึ้นมา
ครับผม
ครับเก้าต้นเก้ากองเนาะเพื่อนำไปถวายให้กับเก้าวัด
ครับ เออครับผม
ส่วนเป็นการสมทบกองกฐินหรือว่าที่ทางหมู่บ้านต่างๆ เพิ่นได้ทำไว้เนาะ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีกิจกรรมที่ดี เป็นบุญทานการกุศลนะครับ แล้วก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาพี่น้อง FC นะครับที่มาได้สมทบร่วมบุญกับทางคุณลุงคุณป้าเพื่อนนะครับ ทางลุงพลป้าแตนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่งาม
ครับ
เราควรจะสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดไปนะครับผม
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องนะครับ ทราบว่าเพื่อนจะมีทางพี่น้องจะร่วมบุญร่วมทานการกุศลนำก็ได้คือกันนะครับ
ครับผม
ซึ่งจะมีเลขบัญชีอะไรต่างๆ ของวัดให้เป็นโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดียามดีที่เพื่อนได้
เอาแล้วบาด
นำ
อ้าวบานละบาน
ท่อ PVC นะครับ มาทำเป็นแบบเพื่อนเอิ้นว่าอย่างคือเป็นแบบมั่นคงถาวรนะ
ครับผม
เพราะว่าบุญเฮาก็สามารถทำได้ทุกปีเนาะ
เออ
นะครับ แล้วก็ได้ตลอด
เออ
ตรงนี้ก็ทำเป็นต้นขึ้นมานะครับ ก็มีดอกไม้ดอกไม้
เออ
ครับ แล้วก็ทางโคนต้นเพิ่นก็เป็นปูนซีเมนต์อย่างดีนะครับ
เออเอา
สวยงามนะครับต่อ
ผู้ใดเป็นคนผสมปูนเมื่อวานนี่
โอ้ผสมปูนก็นำโดยทางคุณลุงครับทางลุงพลเพิ่นนะครับ
โอ้ ครับผม
ส่วนพี่อาชีพก็ยืนเบิ่งครับว่า
เจ้าคือว่าของยังสี่เอา
เอาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่
คอยเป็นผู้กำกับ เจ้าเป็นนายพันผู้น่ะนายพ้นคอยเป็นผู้กำกับ
พี่อาชีพเนี่ยยืนเบิ่งก่อน
เออเป็นผู้กำกับ
ยืนเบิ่งเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปช่วยเรา
โอ้
บ่แม่นว่ายืนเบิ่งซื่อๆ
โอ้ท่านได้จบได้จบขอโทษทีขอโทษที
ครับผมหลังจากนั้นนะครับ เรากับเมื่อวานนะครับ ก็ลุ้นว่าฝนสิตกบ่ทางคุณลุงเพิ่นก็บอกว่ามื้อนี้ฝนบ่ตก
เออ
ก็ไม่ตกจริงๆเมื่อคืนนี้ก็ทำให้ปูนที่เราได้เห็นนี่
เออ เจ้ามานั่งเฝ้าอยู่แมันบ่
เรียบร้อยนะครับ
เจ้ามานั่งเฝ้ามันบ่
ถ้าบอกว่าฝนตกนี่ผมคงต้องเลยมานอนเฝ้านะ ผมก็เลยว่าบ่ตกครับ
เออเสื้ออยู่แมันบ่
ต้อง
เออต้องเสื้อเนาะ
ก็ดีได้ครับ
เออโอเคครับผม
ก็เป็นบุญกุศลในการเริ่มต้นนะนี่
ครับ
ขนาดเราคิดเริ่มต้นแล้วก็โอ้ฝนฟ้าอากาศเพิ่งกับเมตตาพี่น้องเฮาอย่างดีเลย
ครับผม
ตอนนี้ครับต้นบุญต้นกฐินก็ได้นั่นขึ้นเป็นรูปร่างเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
สวยสดงดงามนะพี่น้อง
นี่ครับเป็นการร่วมใจสามัคคีร่วมกันนะครับผมนะครับ
ที่โพเงินโพทอง
นะครับ
ติดแล้วออกไปแล้ว
ครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม